สุดท้ายเนาะ อ่ะผมพูดจุดเริ่มต้นของผมไอการทำโซเชียลแล้วกัน นะก็ผมอ่ะเป็นคนที่ทำโซเชียลมาสักพักแล้วแหละก็ทำมั่งหยุดมั่งทำมั่งหยุดมั่งเพราะว่าเราคิดว่ามันมันยากเพราะว่าแต่ก่อนผมจะถ่ายแล้วก็จะตัดต่อถ่ายวันนี้นู่นน่ะอีกสองอาทิตย์ได้ได้ลงแต่ทุกวันนี้ นะครับ ผมทำแล้วผมลงเลยก็คือถ่ายนี่แหละเราเดี๋ยวพอสักพักเดี๋ยวเราจะชินวันแรกที่ผมถ่ายผมใส่หมวกผมใส่แว่นใส่เสื้อคลุมคือไม่กล้ามองใครเขินทุกวันนี้ลูกค้ามาเลยเดี๋ยวผมเดินชนเลยนะใครมามาได้หมดเลยผมพร้อมตลอดเพราะผมติดไมค์ตลอดนะก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับถ้าเกิดอยากจะทำทำเลยนะ สิ่งที่ผมแนะนำเลยถ้าเกิดจะเอาวันนี้จะเอาให้มันไม่ได้ยากมาก ก็เราไปดูเลยใครที่เก่งใครที่แบบเฮ้ยแม่งไอดอลเราเราไปดูเลยแล้วเราก็ก๊อปเข้ามาเลยถ้าเกิดเรายังคิดเองไม่ได้อันนี้พูดตรงๆนะถ้าเกิดสมมติยังคิดแบบว่าไม่รู้จะคิดคอนเทนต์อะไรทำแบบไหนดีคุณไปตามเลยคุณชอบอันไหนนะไปก๊อปปี้เข้ามาเลยแล้วก็มาทำในแบบฉบับของเรา อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดก๊อปคนเก่ง นะพอมาถึงวันหนึ่งเนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ยจะมีสไตล์ของตัวเองนะถึงถึงจะให้คุณร้องเพลงยังไงเนี่ย คุณก็คงไม่ไม่ไปซ้ำกับเสียงคนอื่นแน่นอนเพราะว่าเสียงคุณก็เป็นมีคนเดียวบนโลก ผมอยากให้แบบว่าตั้งมั่นตั้งใจจริงๆแล้วก็รู้ตัวตนของตัวเองว่าว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็มุ่งมั่นไปสิ่งนั้นให้มัน ให้มันที่สุดอ่ะให้มันฝึกฝนให้มันได้อ่ะ เหมือนอย่างที่ผมทำทุกวันนี้ผมก็ตั้งใจเลยผมตั้งใจจะทำรถมือสองให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็ตั้งใจจะทำเพื่อสังคมเป้าหลักๆผมมีประมาณนี้นะก็อยากให้ฝากถึงทุกท่านเนี่ยนะ ทำเลยคิดได้อะไรทำเลยวางแผนให้ดีนะครับแล้วก็ในการทำโซเชียลเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยผมอ่ะไม่ได้วางแผนอะไรเลย ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปทุกวันแต่ผมอยากจะบอกน้องๆว่า วันเนี้ยผมกลับมาเริ่มวางแผนแล้วถ้าเกิดใครยังไม่มีช่องไม่มีอะไรเราต้องเตรียมคลิปให้พร้อมก่อน นะคือคลิปคลิปอะไรก็ได้แต่ว่าต้องเป็นทางเดียวกันนะอย่างสมมติอ่ะหนูจะพากินขี้เอ้ยกินกินเอ่อ กินเที่ยว
กินเที่ยวค่ะกินเที่ยวกินเที่ยว
กินเที่ยวกินเที่ยวใจเย็นอย่าเพิ่งขำใจเย็น นะกินเที่ยวก็พากินเที่ยวอย่างเดียวเลยนะคือคนติดตามก็จะเป็นคนติดตามแบบนั้นทุกคนแต่ถ้าเกิดสมมติไปบอกว่าเฮ้ยพี่ช่วยกดไลค์ให้หน่อยพี่ช่วยกดไลค์หน่อยบางคนเขาไม่ได้ชอบไปกินไม่ชอบไปเที่ยวบางคนเขาชอบอย่างอื่น เขาก็จะ คนในกลุ่มที่ follow น้องเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ไม่ได้ชอบน้องจริงๆหรือว่าก็กดให้เพราะเกรงใจ เข้าใจปะครับอยากให้แบบตั้งใจเลยอย่างบางคนอ่ะชอบชอบเล่นกับแมวอ่ะก็เอาลงแม่งแต่แมวเลยอย่างเดียว นะอยากให้แบบมุ่งมั่นเลยสมมุติคนชอบกีฬาชอบรถอ่ะน้องก็ลงแต่รถเลย คือผมอยากให้ทุกคนสร้างตัวตนแล้วก็บอกกับตัวเองเลยว่าตัวเองชอบอะไรถามตัวเองดู นึกตัวเองว่าสิ่งที่เราชอบจริง ๆ แล้วมันคืออะไร ผมว่าสิ่งนี้แหละ จะทำให้เรามีตัวตนเหมือนอย่างอย่างที่ผมทำทุกวันนี้นะ ผมว่าเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมเนี่ยคือถ่ายปุ๊บลงปั๊บเลย ไม่ยาก อย่างเมื่อวานยกตัวอย่างเมื่อวานแล้วกัน
ค่ะ
ผมมีช่องผมอันหนึ่งช่องดำเนาะคือผมไม่ได้ไม่ได้ใช้มานานมากแล้วสองปีแล้ว ผมไปถ่ายคลิปน้องน้องชายผมนะกับเอ่อเหมยนะเออถ่ายถ่ายเฉยๆเนี่ย แล้วก็ผมก็ลงเพลง คนดูสามแสนกว่าคน
โอ้เยอะนะคะ
คนดูสามแสนกว่าคนทั้งๆที่ follow ผมเนี่ยมีแค่ประมาณพันคนเอง
อืม
ผมบอกว่าโอกาสมันเกิดได้ทุกเมื่อ มันอาจจะมาเจอที่เราก็ได้ เออ ก็เลยไม่อยากให้มามาแบบว่ามีข้อกำหนดเยอะ
ค่ะ
มีกำแพงเยอะว่า เฮ้ย ต้อง follow ขนาดนี้ จะต้องอย่างนั้น จะต้องอย่างนี้
ค่ะ
คือคิดอะไรได้วางแผนสักนิดแล้วลุยเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเจอปัญหาแล้วเราจะมีทางออกนะ
ค่ะก็คือให้
ครับ